นี่ครับผลงานเด้อพี่น้องสีสวยอยู่เด้มันบ่แหล่มันมืดเฉยๆวันนี้ฝนตก
ประกาศกับอีนี่เขาไปที่
ใส่ละ กำลังกินแซ่บใบข่าวพร้อม
ได้โยจุหันนี่หัน
<laughs> แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวเบิดจานแป๊บเดียว
ยายก็อีปุ่มไปตอนไปสองเต่า
นะครับผม
เออประกาศกับไปก็อีนี่
อันนี้ก็มีเหตุ
อีป้อมกับขี้มันกลนเขา
ไปอยู่ใส่กันเฮ็ดผลแสบเป็นไงวะ
อ๋ออันนี้พากันไปดงบังนี่ป่ะนี่
ลูกปีกนี่แหละ
อืมไม่ได้ไปไกล เออเออแซ่บแซ่บปะ <laughs> นานบนเรือดอกไอเมื่อวานเทศหากิโลพี่น้องเนื้อโคขุนกับเดี๋ยวจักหน่อยกับหมดเกลี้ยงภายในสองสัปดาห์นี่แหละนะครับแซ่บแซ่บมันบ่ได้ดำเด้อพี่น้องที่จริงมันแดดมันสะท้อนนี่มันสีสวยงามเด้มันออกเป็นเนื้อเหลืองๆน่ากินดำๆที่มันบ่ได้ไหม้ดอกมันแสงมันบ่ขาวพี่น้องกินแซ่บอร่อย